สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ ภาษาไทยเบื้องต้นเล่มที่สามค่ะ เด็กๆเปิดไว้หน้าที่ ยี่สิบสี่ ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำศัพท์ที่อยู่ในหน้านี้กันค่ะ เด็กๆอ่านตามได้นะคะ ผออะกอผัก อ่านว่าผัก ลออะละ อ่านว่าละ หออุนอหุน อ่านว่าหุน กออุงอกุง ไม้โท กุ้ง อ่านว่ากุ้ง กรออะกระ อ่านว่ากระ มออุดอมุด อ่านว่ามุด หออะนอหัน อ่านว่าหัน บออุงอบุง ไม้โท บุ้ง อ่านว่าบุ้ง บออุงอบุง อ่านว่าบุง นออางอนาง อ่านว่านาง ขออาวอขาว ไม้โทข้าว อ่านว่าข้าว ปออะปะ อ่านว่าปะ ชออุกอชุก อ่านว่าชุก สออุกอสุก อ่านว่าสุก ดออุมอดุม อ่านว่าดุม ชออุมอชุม อ่านว่าชุม ชออุนอชุน อ่านว่าชุน ทออุมอทุม อ่านว่าทุม เด็กๆฝึกอ่านกันไปแล้ว จะเป็นคำศัพท์ที่เราจะนำมาโยงเส้นวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูว่า ถ้าจับคู่โยงเส้นกันแล้ว ในหน้านี้เด็กๆจะได้คำว่าอะไร ให้เด็กๆไปโยงเองนะคะ ส่วนคุณครูจะพาอ่านเป็นคำศัพท์ค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย มีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้างนะ ผักบุ้ง โยงจากคำว่าผักไปหาคำว่าบุ้งนะคะ ผักบุ้ง ละมุด อยู่ไหนนะคำว่าละกับคำว่ามุด โยงไปหากันแล้วเป็นคำว่าละมุด เด็กๆลองหาเองนะคะ หุนหัน หุนหัน กุ้งนาง กุ้งนาง กระดุม กระดุม ข้าวสุก ข้าวสุก ชุกชุม ชุกชุม สุมทุม สุมทุม เสร็จแล้วเด็กๆเห็นหรือเปล่าคะ ด้านล่างจะมีคำศัพท์มาให้เด็กๆเลือกเติม มีคำว่าชุมกับคำว่ากุ้ง มาเติมลงในข้อหนึ่งกับข้อสอง ข้อหนึ่งเติมคำศัพท์แล้วได้ประโยคว่า บิดา ว่าที่นี่ยุงชุม เติมคำว่าชุมนะคะ ข้อสอง ป้า ย่างกุ้ง กินกับลุง นำคำว่ากุ้งมาเติมค่ะ ช้อยต่อไปมีคำว่าผักบุ้ง และคำว่ากระดุม ไปเติมช้อยข้อที่หนึ่งค่ะ พี่ผัดผักบุ้ง กินกับข้าว เติมคำว่าผักบุ้งนะคะ ข้อที่สอง น้าซื้อกระดุม สีฟ้า เติมคำว่ากระดุม ต่อไปช้อยเลือกคำว่าขุด และคำว่าทุกข์ ข้อที่หนึ่ง อา มาหา ตา ทุกวัน เติมคำว่าทุกข์ค่ะ ข้อสอง ยาย ขุดดิน ฝังอีกา ข้อนี้เติมคำว่าขุดนะคะ สำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้เด็กๆทำงาน โยงเส้นนะคะ แล้วก็เติมคำศัพท์ให้ถูกต้อง สำหรับวันนี้หมดคาบเรียนแล้ว สวัสดีค่ะ เจอกันคาบต่อไปนะคะ